บูชคันเกียร์ มองเห็นไหมฮะรุ่น isuzu ที เอฟ อาร์ คือจริงๆนะตัวเนี้ย เปลี่ยนไปปีนึงแล้วรถคันนี้ผมได้มาปีหนึ่งใช่ไหมแล้วผมก็เปลี่ยนบูชคันเกียร์แต่เหมือนว่าตอนนี้มันหลวมนิดนึง เนี่ย หลวมนิดนึง ก็ไม่ได้ของแท้แต่อันเนี้ยก็ไม่ใช่ของแท้ ลองดูอีกที อีกปีหนึ่งแล้วเดี๋ยวปีหน้าค่อยว่ากันใหม่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาท ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ พอมีทักษะเปลี่ยนได้บ้างนะครับ รถเก่ามันก็ต้อง ซ่อมดูแลกันต่อไปครับ มันจะไม่ซ่อมมันก็ไม่ได้ก็คิดว่าซ่อมแล้วให้มันสนุกแล้วกัน หลังจากนั้นก็ถอด ฐานตัวนี้ ฐานตัวนี้ ไอ้น็อตน่าจะมีอยู่อันนี้ถอดไปตัวที่สาม ตัวมั้งสี่ตัวมั้ง ประมาณ แล้วก็ยกออกมาเลยนะครับ ยกออกมาเลย นี่ขั้นตอนหนึ่งยกตัวนี้ออกมา แล้วก็จะเจอกับ ด้านเกียร์หลวม ข้างในเขาก็จะมี แผ่นซับ เขาเรียกนะจะเป็นผ้าห่มซับเสียงมั้ง ออกมา ก็อ๋อทำไมนี่มันหลุดวะเนี่ยมีหน้าแหละไอ้ห่า ผมสงสัยว่าทำไมเสียงมันดังจากข้างมันดังเข้ามาห้องสารนี่มันหลุดนี่ว่า ไม่เป็นไรก็ถอดออกมา สงสัยตอนเอานี่ออกแน่เลยอะ เอาตัวที่ล็อกเกียร์ออก แล้วก็กดดันไปดันมา นี่ก็จะเหนียวหน่อยนะครับ อืม อืมยางนี่คือยางนะ แล้วก็ นี่ตัวบูชคันเกียร์ อันดับต่อมา ยางอุ้มตัวนี้ นี่อุ้มตัวนี้มันจะมี น็อตเบอร์อะไรวะ น่ายังมีอยู่ อ่ะตอนนี้ แป้นตัวนี้ครับจะมีอยู่ เกียร์ มองไม่เห็นว่า แล้วก็ค่อยๆตะล่อมมานี่ นี่โอ้โหหน้าตา นี่คือหน้าตามัน เนี่ยตรงถ้วยเนี้ยมันหลวมตัวเนี้ย ตรงเนี้ยมันหลวมเห็นไหม หลวมง่าย โอ้ยมีน้ำมันเยิ้มด้วยข้างใน เนี่ยตรงถ้วยเนี้ยมันหลวมตัวเนี้ย ตรงเนี้ยมันหลวมเห็นไหม หลวมง่าย ต่อมาก็เอานี่ออก ออกไงวะ ก่อนนะครับไม่ใช่ช่าง เอาโห แน่นเว้ย โอ้ยออกแล้ว ต่อมาก็เอาตัวนี้ออก ออกแล้ว เรียบร้อย หน้าตาเป็นงี้ หน้าตาเป็นอย่างนี้ โอ้ โหลืมซื้อแหวน แล้วก็ สมัยนี้ใส่นี้ ได้เบานี้ โอ้ย เปิดมืออีกแล้ว ต่อ ก็ โอ้โห โอ้โหโอ้โห แน่น เข้าไป ไปอย่างนี้ สุดปะวะ สุดละ ออกมา ถ้วย อันนี้ก็หลวม ไม่แน่นถ้วยไม่แน่น ปกติมันต้องแน่นกว่านี้ ไม่ใช่ของแท้แบบนี้นะ อันนี้ครับอันนี้ ส่วนตรงนี้ก็ ทำความสะอาดสักหน่อย โอ้ดำปีเลย ไอ้ยาอันนี้ก็จะบีเก่า แล้วก็ จะบีใหม่อัดเข้าไปหน่อยนึง เอาละ เยอะจัง ตรงนี้มันเป็นโพรงๆนะ มือเปิดแล้วกู ตัวนี้แหละ อันนี้ใช่แน่นอน น่าต้องเอาค้อนตอกมา เพื่อให้มันลง ไม่ลงว่ะ ไม่ลงวะเนี่ย ประกอบ น็อตสามตัวเข้า พอตึงละ คราวที่แล้วโหขันแน่นเกิน น่าจะได้นะ ไม่ใช่บูทอันนี้มันไม่ใช่บูทแท้นะ ผมคิดว่ามันยังหลวมอยู่ แล้วก็ ยางปิดไปเหมือนเดิม แต่ตรงนี้เนี่ยดูดิ เจาะเสียหมดเลย เซ็งไง ตรงนี้คิดว่าจะเอา อะไรมาปิดดีไหม นี่ครับ รอยเจาะที่ว่าเป็นล็อกคัดตรงเนี้ย ผมเอาออกเกะกะเสียเลย อะไรใหญ่ให้เขาเจาะเลยนะครับ ตะบี้ตะบันเจาะอย่างเดียวเดี๋ยวผมดูก่อนว่าตรงเนี้ย ตรงเนี้ยมันจะเอาอะไรมาซับเสียงได้ไหมมันมีฟองน้ำอยู่ เดี๋ยวผมจะเอามาลองยัดดู มันจะช่วยซับ เดี๋ยวเดี๋ยว มันจะใส่ยากหน่อยนะครับ ย้ำนะครับไม่ใช่ช่างนะฮะมือสมัครเล่นนะ พอทำได้ ในช่วงระยะเวลาหนึ่งที่ต้องตัดนะครับมันนานไปหน่อย คิดว่าน่าจะใส่กันได้ ตัวนี้ก็ต้อง ฝาครอบ เอามาครอบใส่ เพื่อความสวยงามไม่มีอะไรมาก ก็ ดูรูน็อตให้ตรง แล้วมาใส่ ว่า วันหนึ่งมันอาจจะเปลี่ยน รถคันนี้อาจจะเปลี่ยน ผู้ดูแลก็ได้ อย่างน้อย ผมคิดว่าผมทำ ใครดูแลต่อจากผมอะถ้าถ้ามีโอกาสนะ ใครดูแลต่อผมก็ ก็ไม่ต้องเก็บงานเยอะผมก็พยายามเก็บไว้ให้แล้วตามที่เคยลงไว้อะ ซื้อรถมือสองนะในความคิดผมนะ คุณซื้อมาถูก แล้วมาซ่อม มันไม่ง่ายนะ ไม่มีใครอยากขับรถ แล้วก็ซ่อมไปหรอกเชื่อผมเถอะ เหนื่อยจุกจิก แต่ถ้าซื้อเป็นผมนะเราซื้อมือสองนะ ยิ่งเรารู้ว่าเขาซ่อมอะไรแล้วเขาเปลี่ยนอะไรตัวไหนแท้เงี้ย ผมซื้อนะแพงหน่อยผมก็ซื้อความคิดผม เพราะผมไม่ต้องมานั่งกังวลว่าจะมานั่งซ่อมไหน เชื่อเลยครับ ผมก็เล่นรถมือสองมาหลายคันอ่ะ โอ้ย อยากจะแค่เติมน้ำมันอย่างเดียวดีกว่าแล้ววิ่งไปได้อย่างเดียว แม่งซ่อมเหนื่อยจุกจิกน่ารำคาญ แม่นมันหน่อยนึง เอา เป็นอันเสร็จ เรียบร้อย ตะกุกตะกักไปบ้างนะครับเพราะว่าไม่ใช่ช่างนะ